เรื่องราวของครอบครัวพี่ชมพู่นะก่อนหน้านี้มีเรื่องราวว่าอ่ะคุณน็อตเนี่ยมี กิ๊กมีบ้านเล็กบ้านน้อยหรือเปล่าสุดท้ายไม่ใช่พี่ชมพู่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยครับพี่กีเขาก็เลือมาหนึ่งแฮนแท็กนี่แหละทาให้คนชี้เป้าเป็นคุณน,นอ็อตงานนี้บอกเลยว่าโยงไปคนนั้นคนนี้คุณแทนคนที่เป็นหนึ่งในโดนโยงน่ะก็ออกมาชี้แจงว่าพี่คะหนูเป็นพนักงานของพี่นอ็อตและหนูก็สนิทกันแบบนี้ทั้งบริษัทงานนี้ยังไม่เจอน้องชมพู่นะจนล่าสุดบอกเลยว่าก่อนหน้านี้สองสามวันวเราได้อ่านข่าวคุณน,นอ็อตเอามรดกให้คุณคชมพู่หมดเลย ไปเจอคุณแม่มาชมพู่อารยาเป็นคนตอบคาถามได้ดีที่สุดและสําคัญคือฟังดีๆจุกอกนะสาหรับคนที่โดนฟาดนะยังไงเชิญครับเชิญครับแม่ชมครับไม่มีใครชอบให้มาแตะครอบครัวหรอเรียกว่าสํานักส,สถาบันครอบครัวเนี่ยเราก็เป็นอันดับหนึ่งสำหรับเราถ้าเกิดขึ้นกับครอบครัวใครก็ไม่ก็ไม่ชอบหรอกมีโอกาสได้คุยก,กับพี่น็อตังไะมีการคุยกันในบ้านอ๋อคุยคุยค่ะ ที่เชิงคุยในลักษณะว่ามันไม่ใครอะไรแ้แปลกใจไม่ช่ว่าทไมเขาโยงมาอย่ยงางผู้ละบ้านเ,<ร>เราได้อะไรขอใช้คาว่าผิดหวังมากกว่า <c oughs> เราก็รู้สึกว่าเราก็อยู่่เราเลยที่เราไม่เคยหลังแกใครอะไร่ได้คุยกับนอ้องไมคะหรือว่าได้อะไรกับน้งไหมไม่สามารถทำให้ทุกคนอะมองเห็นหรือว่าคิดอย่างที่เราอยากให้คิดเราไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องมาอธิบายว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเราไม่จับมือ พี่นายกัมหมืออะไรไม่จริงๆเป็นเรื่องที่เราคุยกันมาตลอดค่ะแล้วเขาเรียกเป็นพินัยกรรมไหมคะหรือยังไงเรียกพีนายกัมทั้งหมดก็คือเรื่องคุณชมพู่อาแต่เพียงคู่เดียวเออขินเหมือนแม่กระแสตฟนะแม่ขืนเหมือนกันประมาณนัึงประมาณนึงคำว่าผิดหวังนิดหน่อยก็คือว่าทําไมก็มาชี้ชี้เป้าที่คู่เรานี่การผิดหวังเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นหนึ่งเรารักกันดีเราก็เห็นอยู่ไม่ใช่เหรอว่าครอบครัวเราสมบูรณ์แบบมากทําไมชี้เป้าว่าเป็นคู่เราก็เลยผิดหวังแต่ทั้งนี้เรื่องนี้ควรจบเพราะว่าคุณแม่ออกมาตอบคําถามล่าเริงสดใสใช่แล้วคุณน,อน็อตก็โอ้โหยกบร,ระดกทั้งหมดให้คุณแม่เลยพอแล้วเนาะน่ารักแล้วพอแล้วอพอแล้วครอ,อบครัวเราสมบูรณ์ครอบครัวคุณหลักสมบูรณ์หรือเปล่าอย่าไปโยงนู่นนี่นั่นเลยปวดหัวส่งกำลังใจให้แม่ชมนะครับ